โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช รับมอบเครื่องผ่าตัดและปั่นย่อยต่อมลูกหมาก มูลค่า หนึ่งล้านบาท เป็นเครื่องที่ทันสมัยในภูมิภาค เพิ่มศักยภาพในการรักษาผู้ป่วย ช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แพทย์หญิงนุชรินทร์ อักษรดี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช พร้อมด้วยคณะบุคลากร ได้ให้การต้อนรับพลเอกสาธิต สุวรรณประกร อดีตผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม พร้อมคณะ มอบชุดผ่าตัดและปั่นย่อยต่อมลูกหมาก มูลค่า หนึ่งล้านบาท เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้พลอากาศตรีพัว และคุณวัลลี สุวรรณประกร ผู้เป็นบิดามารดา โดยมีนายแพทย์ธนชัย ศิริกุล แพทย์เฉพาะทางศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะ นำเสนอข้อมูลผู้ป่วยต่อมลูกหมาก และวิธีการรักษาในปัจจุบัน ซึ่งชุดผ่าตัดและปั่นย่อยต่อมลูกหมากที่ได้รับการบริจาคครั้งนี้ ถือเป็นเครื่องที่ก้าวหน้าและทันสมัยมากในภูมิภาคนี้ โดยจะได้นำไปรักษาผู้ป่วยที่มารับการรักษาเกี่ยวกับโรคต่อมลูกหมากกับทางโรงพยาบาลเฉลี่ยวันละ สี่สิบ ราย นอกจากนี้ทางโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช ยังได้รับมอบเครื่องผลิตออกซิเจน ขนาด ห้า ลิตร ใช้กับผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง มูลค่าประมาณ สองหมื่น บาท บริจาคโดยคุณคมสอน คุณสิการประกอบผลจากกรุงเทพมหานครอีกด้วย